ดีพี่น้องครับที่ติดตามทางผมช่องซุปเปอร์ตี๋สายจ๊วดเนาะพี่น้องเนาะ เอาห่างหายกันไปโดนครับที่บ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องครับ มาชม ร้านครับร้านขายยางเปอร์เซ็นต์ของผมซุปเปอร์ตี๋สายจ๊วดคือเก่า ว่าบรรยากาศแบบใดครับฮอดไสแล้วเฮ็ดแบบใดเนี่ยแล้วครับ นี่คือภายในร้านครับพี่น้อง ภายในร้านครับก็อัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์ครับนี่ยางรถไถ สิเป็นยางรถไถยางปิกอัพยางรถ10 ล้อยาง6 ล้อพี่น้อง เอาไว้บริการให้พี่ให้น้องครับนี่เป็นยางรถ6 ล้อครับ โซนนี้ครับ ยางเปอร์เซ็นต์นี่สำหรับยางครับยางขอบ14เตรียมสิส่งลูกค้าครับในมือนี้เนาะพี่น้องเนาะนั่นก็สิเป็นยางปิกอัพโฟครับพวกปิกอัพยกสูงเนาะพี่น้องเนาะขอบ17 18นี่ ขอบ17 18นี่ขอบ17ครับ นี่ขอบ17พี่น้องอันนี้ก็จะเป็นขอบ18ครับ สภาพมาแบบใดเฮาไว้แบบนั้นครับบ่ได้ล้างบ่ได้ลงน้ำยาพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งกันชัดๆเลย เนี่ย พี่น้องที่นำไปขายต่อ หรือว่าพ่อค้าแม่ค้าครับผ่านไปผ่านมาแวะเวียนมาครับที่ติดตามอยู่ทางช่องผมซุปเปอร์ตี๋สายจ๊วดมื้อนี้อยากได้ยางไปขายหรือว่าเอาใส่รถครับ เนี่ยบรรยากาศภายในร้านเนาะพี่น้องเนาะ ด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องครับไปเบิ่งชมบรรยากาศด้านหลังเนาะพี่น้องเนาะอยู่ด้านหลังสิมีหยังแหน่ครับด้านหลังนี่ก็เป็นยางคือกันเด้อพี่น้องนี่ ยางครับทางด้านหลังนี่ก็ยาง ประเภทยางครับ นี่ครับประเภทยางพวกยางรถเก๋งครับ นี่ยางรถเก๋งพวกยางตัดส่งโรงงานก็มีพี่น้องนี่บรรยากาศยางตัดครับ นี่ครับ นี่คือ ทางหลังร้านครับ เป็นบรรยากาศทางหลังร้านครับ กว้างนี่ก็คือยางตัดครับเตรียมไว้ส่งโรงงานแล้วพี่น้อง เนี่ย เตรียมส่งโรงงานครับ นี่ ผู้ใดที่มาเรียกเอาไปเฮ็ดยางเปอร์เซ็นต์ยางดีๆด้วยพี่น้องนี่ยางคือว่ายางดีครับ ยางดี ยางบ่ได้เสียครับเสียก็เป็นบางเส้น ยางใช้งานได้เป็นยางเปอร์เซ็นต์ได้แล้วครับ แต่ว่าครับเก็บไปหลาย บ่ไหวครับตัดไปน้ำครับ เก็บไปหลายก็บ่ไหวบ่ต้องตุนครับ นี่ราคาเขาตัดเป็นโคดเป็นโคดครับเตรียมส่งโรงงานครับ นี่เตรียมส่งโรงงานครับนะ นี่แคมป์คนงาน กำลังตัดกันอยู่ครับ เตรียมตัดแล้วครับส่งโรงงานเฮา บรรยากาศด้านหลังครับเต็มไปด้วยยางแล้วพี่น้อง ถนนไปมาสะดวกครับ ติดถนนสี่เลนครับตั้งอยู่บ้านหัวนาค่ำตำบลหัวนาค่ำอำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์แล้วครับ โอ้มีหลายขอบด้วยพี่น้องนี่บ่ธรรมดาครับ ยางหลายพันครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเบิ่งพาไปเบิ่งวิธีกรีดแก้มยาง ก่อนเดี๋ยวเขาโรงงาน เพิ่นว่ากรีดเพื่อหยังครับกรีดเพื่อใส่รถได้หลายเด้อพี่น้อง เพื่อเขาใส่รถนี่น้ำหนัก มันสิได้เต็มน้ำหนักครับของรถ แล้วก็บรรทุกได้หลาย เอาเป็นเส้นไปแบบนี้ เพิ่นก็ซื้อคือกันล่ะพี่น้องโรงงาน แต่ว่าเฮาบ่คุ้มครับ บ่คุ้มกับค่ารถ ค่าขนส่งมันได้น้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ยางก็ถือว่าเฮ็ดเป็นยางเปอร์เซ็นต์ได้ล่ะพี่น้อง ดอกก็ยังหลายๆครับ นี่ก็ฝนก็ตกมาก็มีโคลนแหน่ นี่ครับ กำลังกรีดพี่น้องนี่ กำลังกรีดเตรียมส่งโรงงานครับ ใส่ใบมีดคัตเตอร์กรีดแก้มออกก่อนครับ นี่ กรีดคัตเตอร์กรีดแก้มออก พี่น้องก็สิยัดเข้าแบบนี้เป็นขดเป็นขดคือกิ้งกือแล้วครับ ขดไว้ครับ แผ่นนี้ก็ตั้งไว้เตรียมขึ้นรถแล้วครับ เนี่ยตอนนี้ทันได้ยัดครับนี่ อันนี้ยังยัด ทันได้ยัด ตัดปาดแก้มออก พอปาดแก้มแล้วมันก็สิยัดง่ายครับ มันบ่แข็งครับ เพราะว่าส่วนที่เหลือบ่มีลวดนะครับเนาะ ตรงแก้มมันสิมีลวดครับ สิมีลวดครับ กรีดแก้มออกจั่งซี้ล่ะพี่น้อง กรีดแก้มออกครับ นะ นี่บรรยากาศครับ ภายในหลังร้าน ข้างหน้าสิเปิดเป็นร้านยางเปอร์เซ็นต์ครับ ข้างหน้าครับ ข้างหน้าข้างหลังนี่เป็นยางพวกยางตัดยางปาด ตัดยางปาดครับ ด้านหลัง เอา พาพี่น้องชมบรรยากาศครับ เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้คลิปโดนแล้ว ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ไปชมกันครับ ว่าซุปเปอร์ตี๋ห่างหายไปทางไหนแน่แล้ว เพราะว่าบั้งไฟช่วงนี้กะบ่ได้ไปพี่น้อง บ่ได้ไปนำพ่อแหลมครับ มีแต่พ่อใหญ่วือไปนำสันสองคนครับ กะเพิ่นก็ว่าแวะมาเล่นอยู่นี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ยังบ่ได้เฮ็ดคลิปพ่อแหลมอยู่ แวะมาครับ อาทิตย์ก่อนนี่ก็มา มื้ออื่นนี่สงสัยสิซอดอยู่แล้วพี่น้อง สงสัยสิซอดมานี่ล่ะ สำหรับพ่อแหลมกับพ่อใหญ่วือ เดี๋ยวมันก็ซอดมาเล่นนำซุปเปอร์ตี๋อยู่ร้านนี่แหละครับ นี่คือบรรยากาศ นี่อยู่ข้างๆนี่ก็มีครับยางครับ เต็มไปด้วยยางครับ พวกยางเปอร์เซ็นต์ครับ ยางใช้ได้พี่น้อง อยู่ด้านนอกครับ ยังบ่ทันเก็บเข้าร้าน มันก็เป็นยางปาดส่วนหนึ่งครับ เก็บไปรอขึ้นรถแล้วพี่น้อง เต็มรถก็จะได้ส่งโรงงานครับ เนี่ย ร้านก็ตั้งอยู่ในใกล้ๆหมู่บ้านเลยพี่น้อง ก็บ่ไกลครับ นี่ใกล้หมู่บ้านครับ เยื้องๆกับนี่นะครับ เยื้องกับโรงงานพวกทำที่นอนครับ เฮ็ดที่นอน เยื้องตรงข้ามกันนะครับ เยื้องๆกับไปร้านปรีชานะครับ ปรีชาเครื่องนอนนะครับ อยู่ใกล้บ้านนะครับน้องพี่น้อง เดินไปมาสะดวกครับ รถผ่านไปผ่านมา นี่ครับ เลยๆ กล้องใหม่ครับ มาจากยางตลาดกะอยู่ทางซ้ายเด้อพี่น้อง มาทางขอนแก่น ที่ไปกาฬสินธุ์กะอยู่ขวามือครับ เบิ่งง่ายครับ โกดัง นี่ครับ แล้วก็สิปรับปรุงใหม่พี่น้องครับ เพิ่งมาอยู่ตั้งยังบ่ถึงเดือนเลยน้องนี่ ย้ายมาอยู่นี่ครับ ย้ายมาอยู่นี่ครับ เริ่มตั้งใหม่อยู่นี่ แต่ก่อนเฮ็ดอยู่ในบ้านครับ ลานข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะ ลานข้างนอกครับ บ่มีโกดัง แต่สิมีป้ายครับ ป้ายพอดีพอดีครับ มีป้ายครับ น้องแน็กการยางล่ะครับ พี่น้องมียางเสีย ยางเก่ายางเสียครับ บ่ใช้งาน ก็นำมาขายได้เด้อพี่น้องเด้อ นำมาขายได้ครับ อยู่ที่ร้านน้องแน็กการยางครับ รับซื้อยางเสียยางเก่าครับ ขายยางเปอร์เซ็นต์ราคาส่งล่ะพี่น้อง พี่น้องยางเปอร์เซ็นต์ครับ อยู่ติดกับป้ายครับ ป้ายพี่น้อง ป้ายบ้าน อยู่ป้ายบ้านพอดีแหละครับ ร้านอยู่ตรงป้ายบ้านพอดี อยู่ตรงป้ายบ้านครับ นี่ครับ ตรงป้ายบ้านพอดีเลยครับ นี่พี่น้อง ป้ายบ้าน บ้านหัวนาคำครับ ตำบลหัวนาคำ อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ นี่ครับพี่น้อง ร้านน้องแน็กการยางครับ ก่อนที่ถึงป้อมยามแหละครับ มาจากป้อมตำรวจครับ ทางแยกไปอำเภอห้วยเม็ก ก่อนนั่นแหละครับ ก่อนที่นี่ครับ ก่อนที่เข้าหมู่บ้าน ท่านมาจากอำเภอยางตลาด หรือว่าพี่น้องมาทางกาฬสินธุ์นะครับ ตรงมาถนนสี่เลน มุ่งหน้าไปทางขอนแก่น อยู่ทางซ้ายมือครับ ถ้าหากมาจากขอนแก่นที่มุ่งหน้ากาฬสินธุ์ครับ อยู่ขวามือครับพี่น้อง ครับ เข้าหมู่บ้านมาปั๊บครับ อยู่ท้ายบ้านทางเลยป้อมตำรวจมาครับ ทางท้ายบ้าน พี่น้องไปเทิร์นรถมาครับ แล้วกลับมาอยู่ทางซ้ายมือเด้อพี่น้อง เอาไว้กันเพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ครับ ให้ชมร้านของผมซุปเปอร์ตี๋สายจ๊วดแล้วเนาะ มีคลิปต่อไปผมก็สิได้มาแนะนำพี่แนะนำน้อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมเลยพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ซุปเปอร์ตี๋สายจ๊วดเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันในคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ